อืมให้เบิ่งให้แยงสวน
โดย
อืมๆๆก็เข้าท่าอยู่พี่น้องเราบ่ได้ลงทุนทุกอย่างแม่นเขาลงเบิดเรามีแต่เบิ่ง
โดย
อ่าบัดตัดขายเด้ซะบัดนี้
ตัดขายก็เพิ่นตัดเองอิหยังเอง
โอ
เพิ่นเป็นคนมาแกะเองแม่น
้เพิ่นจ้างคนเอง เพิ่นจ้างเองเรามีแต่เบิ่ง
มีแต่ว่าตอนที่ว่าเพิ่นมาไทยมาหยังเนี่ยเพิ่นก็คนมาเองลำอ้อยหยังเพิ่นปลูกเพิ่นเอง
อื
มีแต่ว่าเฮา
มเราท่าเบิ่ง
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เด้เพิ่นไปอยู่บ้านอื่นแล้วเพิ่นมาเช่าอยู่นี่บัดนี้
อื
พอฮอดยามตัดเพิ่นก็
ม สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพ้อกับซ่องสาวบุญมาอีกแล้วอ่ะมื้อนี้หลังจากสาวบุญมาซ่าแน่มื้อนี้เนาะมาทางเฮือนน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยสร้างบ่ได้มาเด้อเงียบเหงามื้อนี้อ่าสร้างบ่ได้มาอ่ะถ้าเบิ่งมื้ออื่นเพราะว่าทางสร้างเฮาเพิ่นอ่ามีเวียกเนาะเวียกในบ้านเพิ่นแหละเฮ็ดบุญนำญาติพี่น้องของเพิ่นเพิ่นก็ต้องลาพักเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดสี่มื้อก็แล้วทางในเนาะอ่ะถ้าว่าเพิ่นมาก็คืออาจสิเป็นมื้ออื่นหรือมื้อใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเพราะว่ามื้ออื่นนี่คือมื้ออ่าอ่าตักบาตรเนาะอยู่เฮือนเพิ่นคือเลิกบุญนั่นแหละเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าจั่งใดว่ามื้ออื่นทางสร้างสิได้มาบ่มื้อนี้สะบุญมาช้าแหน่เด้อเนาะแวะมาทางเฮือนน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็สะบุญสิเข้าไปหาทางน้องน้ำฝนก่อนอ่ะพี่น้องเอ้ยสะบุญก็ให้ประมาณนี้แหละมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้คือเงียบเหงาเด้อมื้อนี้สร้างบ่มาอืมมื้อนี้สร้างบ่มามื้อนี้ไปไสอ๋อเตออีหยังน้อ
โดยสบายดีทุดูลูกทุ
นั่นนี่ถูงามๆลูก
ทุ
ถู
ไง
อ่าคือมัดผมจิกงามแท้อันนี้เอ้ยเฮ็ดจั่งซี้แหละลูกจึงเป็นตาแพงอีหล่าเฮ็ดหยังลูกหึอีหล่าเฮ็ดหยังอ่ะนี่ไม้เด้ออีหล่าเฮ็ดหยังอีหล่ากินข้าวแล้วบ
นี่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 
่ บ่เอาเด้อบ่เอาเด้อ
อ่ะเอาของจ๋า
อ่ะถูคนเดียวลูกลูกถูคนเดียวดูถ
ถูดู ถูดูบัดนี้
ถูเฮ็ดลูกลูกนั่น เออได้บ่พอท้องใสไปหาหนูนะ
ได้ตัวเดียวมื้อเช้านี่
เออตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ก็ใหญ่กว่ามื้อวานนี้โดย้
เมื่อวานโอ เนี่ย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  อีล่าเป็นจังไดคือได้ยินข่าวว่าตกโดดจ้องบ่ บ่ลูก เฮ็ดจังไดคือว่าตกเตียง
ทีนี้แหละอยู่วันนี้แหละ
โอ้ยไปไสคือว่าให้ลูกตกเตียง
อ้าวลูกก็อยู่นี่ตอนแรกเพิ่นก็อยู่นั่งนี่แต่วันนี้มันเครียดได้ได้เครียดเอ้ยเพิ่นมาแล้วมันเครียดมันกระโดด
อื ม โอ้เพิ่นกระโดดเอง
เพิ่นเลย เครียดหันกระโดดมาที่เพิ่นเพิ่นเลยถอยหลัง
อ๋อ
<laughs> ถอยหลังวันนี้แล้วเพิ่นวิทย์บัดนี้ไงท่วม <laughs> จับบ่ทัน
เจ็บบ่ลูกบ่อีหล่าเจ็บบ่ เจ็บบ่ไหนลูก หืม อีหล่าเจ็บไส อีหล่าโดดเตียงบ่ลูก เออมัดจังซี่ล่ะมันจะงามมัดสองจิกสามจิกแล้ว อืมว่าตกเตียงว่าซั่นอ้าวว่ะ ไม่ตู้บ่บ่ให้บ่โทรบ่
แล้วก็อยู่นำกัน
โอ้ไม่ตู้ก็อยู่นำกันเออฮะเฮ็ดจังไดเบิ่งเอาแลเฮ้ยดีได้ตกเตียงกันตกเฮือนน่ะเขาล้อ
แม่น โดย
เบิ่งเอา คนแฮงน้อยอยู่พุ่นน่ะไม่ตู้ไปไสซะมื้อนี้
จักจักไปใช่แหละเมื่อกี้นี่รถอยู่นี่
เออท้องใสเด้
ต้องใช้อยู่เฮือน
อยู่เฮือนเฮ็ดหยังท้องใสกินเบิดแล้วบ่หนูนั่นท้องใส
<laughs> เหลือแต่
เอามากินก้อยหนูได้มื้อนี้
<laughs> เหลือแต่ขามัน
เหลือแต่ขาเอาไว้ให้ไผขานะ
<laughs> เอาไว้ให้ เอาไว้ให้นี่แหละนุ้ยนี่แหละ
ไว้ให้อีหนูน้อยนี่อ้าว เบิ่งนี้แก้มลูกฮะ ซื้อกระแลมอันนั้นนะน้ำมันน่ะมาทาแก้มให้ลูกในกับขาวๆเห็นบ่
โดยเห็นอยู่
มาทาเบิ่งแก้มนี่ โอ้ยอยากนุ่งชงได้พ้น
<laughs> มันบ่แม่นส่งเลยหรอกเสื้อได้นี่เด้
เออคือบ่นุ่งเสื้อแขนยาวให้ลูกมันหนาวได้พ้น แต่เฮายังหนาว
กิ๊ก
บ่ลูก อืม เอ๊โตนจ้องอะทั้งหน้าลงหรือทั้งหลังลง
ทางหลัง
เออใครแหน่ซะ
<laughs>
โอ
ทางหลัง้
คือสิลำคักแล้วเนาะ
ก็ให้ดอยเนี้ยวก็เศร้า
โอ้อือๆๆ
ขนาดให้อันนั้นก็ยังกุมหาเขียดอยู่แน่
ก็มาเครียด
<laughs> หาเขียดแต่ว่านำเพิ่นนั่นแหละเพิ่นนั่นแหละหา
เออบ่อีหล่ะตกเตียงนี่ยังหาเขียดอยู่ กินข้าวกินข้าวกับหนูมื้อนี้ติ
กินข้าวกับหนู
อืมเฮ็ดได้ไดกิน
พ่อมันปิ่งทองใส่ปิ่งอ่ะ
เออปิ้งแล้วก้อยมันจังหลายคนก้อยใส่หมะกอกผักบัวผักหอม ปิ้งกินลาล่านี่
ทองใส่กินแล้วก็เอาไว้ให้ลูกนำ
อืมอ
ทางลูกกินื
ม
แกงเขียด
เออๆเนี่ยบอกแม่ตู้ก่อนครบเลยเด้สองโตเลย
<laughs>
<laughs> ครบกว่าดองเลยเด้อแม่ตู้อยู่ว่าจิ <laughs> โอ้แห้งแท้อะน่ะ เก็บกวาดสะอาดแล้วบ่ทางเทิงพู้
โดย
อืม อือๆอะเก็บกวาดออกไม้ตอกเนาะอืม แม่ตู้เราก็บ่อยู่แล้ว
โดย
มาช้าแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่างเพิ่นบ่ได้มาก็เลย อ่าพักผ่อนตื่นสายแหน่
โดย
เมื่อยแล้วก็พักผ่อน มาทุกมื้อทุกมื้อเลย อ่อนเพลีย <laughs> บ่ล่ะ
ตบมือดูตบมือดูตบมือดูหัน
อืม
อ่ะจุบอ่ะจุบอันนี้จุบจุบ นี่จุบจุบนี่
ถูสวยๆถูงามๆ
ไม่ใช่
ถูงามๆที่ งามๆลูก
อ่ะขึ้นนายดูนายดูนายนายดูนายนายให้แม่เบิ่งดูนาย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 น่ะนาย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 
เออ อืมทองใสเอ้ย
นาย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 มือพามมือพามมือพาม
มือนำ
นายนายอ่ะมือมือนำมือนำนาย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 เห็ดดูเห็ดคือละเห็ดหันเห็ดดูนาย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 ไปสิ
เออเก่งหลาย เก่งหลายถูพร้อมคันอยากเก่งถูพร้อมลูก
ถูผ้ามันนี่โพถูมันนี่ถู
ถูสวยๆถ
ถูอีก นี่ถูมันนีู่ ถู
นี่เห็นบ่
เนี่ย ถู
อืม
เนี่ยถูถู
อืม นี่
ถู
นะ
เนี่ย
นอนเว้นนะบ่มื้อนี้
นอนแล้ว
เออ
ใช่ยังไปใช้
สร้างบ่มาก็เลยเงียบแน่มื้อนี้เนาะน้อยหนึง
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เอ้ย สร้างเฮือนเจ้าบ่มาบ่ทางสาวแตวมาบ่มื้อนี้เอ
โดยมา
อ อืมๆๆมาจากคนทางเฮือนเรา
สองคนบ่
เออสองสองคนอีก
โดย
เออ อ่ะยาอะไรทางเฮาก็แล้วเด้เด้ทางในเดือแต่ทางนอกบัดนี้
โดย
เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นแล้วเวียกเพิ่นเพิ่น มีมีบุญเด้มื้อนี้
โดย
หนาวได้บ่นุ่งเสื้อแขนยาวให้ลูก ท้องใสเฮ็ดหยังอยู่เทิงเฮือน
บ่แม่นนอนบ่
โธ่สบายแท้หม้องนี้ได้หม้องไปเฒ่าสิให้อีกเนาะอีหล่ะ
เพิ่นมาแต่หน้าว่าจนอันนั้นแล้วแล้วก็พอดีกลับมา
เอ อ ไปเตาเพิ่นบ่
นอน โดยขุดเตา
แล้วแหละ ให้มันพักผ่อนแหน่ท้องใสก็ได้อีตนมัน
แล้วแล้วบ่ใกล้สิแล้ววะ
เออมีหยังลูกบ่ให้ได้
อันนี้ นี่อันนี้ดูดิดู
เอาลูกลูกลูกย่าง
ดิดูดิดู
ย่างลูกลูก
ย่างไปบัดนี้
มาย่างแค่
ย่างย่างไป
ย่างมาหาแม่ไหมเฮ้ยบาทเดียวฮะ อืมบาทเดียวนะ
จึ๊บ
เออ
จึ๊บ จึ๊บ
เอาบ่อันนี้ฮะ อ่ะพี่กันเอาบ่อันนี้
ถูเด้อล่ะถูเด้อถูเด้อเอาถูกันถูกันถูกันติถู
ถูกกันถูกกันลูกถูกกัน ถูถู
ถูดิ
ถูกกัน
ถูบัดนี้ถูนี่อ่ะถูบัดนี้ ไถ
ลูกอีนายอันนี้ อีนางน้อยอีหนูน้อย
อ่ะถูบัดนี้ถูคันอยากได้ถู
เอาลูก พี่ ถูกกัน
ถูบัดนี้ ถูดิ
นะให้ถูบ่ถูเออเอาแล้วถูบัดนี้ลูกถูกันอ่ะถู นี่
ถู
ถู
หง่า
ถูสิแล้วงามๆสิได้ลูกเด้ออ่ะเบมือถู <laughs> เอาเฮ็ดเองมานี่เฮ็ดเองเฮ็ดงามๆถู
ถูด้ถูด้วยนะ ถูด้วยบัดนี้เป็นบ่ถู
เอาเฮ็ดแล้วลูกนี่ กินใหญ่ไวๆเด้อ
อ่ะตบมือไปเลยตบมืออืมอ่ะจุบอันนี้จุบ
ปากนี่นะปากแม่อันนี้ อ่าคือไปมัดอีกจิกนี่นี่เฮ็ดสิชามจิกโลดนี่ นี่ เฮียนเฮียนมัดให้แต่น้อยสิแล้วมันจังบ่บ่นั่นถ้าเฮาบ่มัดให้เด้ เฮาปล่อยให้ลูกหัวยองแล้วมันสิ หยามมันสิบ่ให้เฮาหวีผม ตื่นมาเฮาต้องมัดผมให้ลูกนี่เฮามีลูกแม่ยิงเด้บ่คือแม่ได้มีลูกเป็นผู้ชายบ่ได้มัดผม ตื่นมาช่วยแต่หน้าสีแขวให้แล้วพอ
อืม
นี่จะตื่นมาต้องนี่ต้องทำความสะอาดให้ลูกก่อนเป็นหลักมัดผมจุกจิกให้อย่าให้หัวยอง พวกผู้ใหญ่นั่นคือการบอกเขานำอาบน้ำมัดผมสระหัวแต่ละมื้อ มันจังสิได้เกลี้ยงได้ไกวเด้
ดีดดูดีดดู ดีดนะอ่ะดีดดูดีดดูเป็นบ่ดีด อืม อืม
อ่ะเบิ่งพี่น้องเอ้ยสร้างสิมาบ่มื้ออื่นมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบุญบ้านเพิ่น
จับ
พี่น้องเพิ่นเนาะ อ่าเฮ็ดบุญนำพี่น้องเพิ่น
จับอืม อืม
ในมะขามหวานบ่ เงียบเหงามื้อนี้เนาะมีตู้บ่ได้ไปหาขุดกระปูบ่
จัก
เราให้เมื่อวานนี่เมื่อ ปิ้งตำในเช้านี่ ตำข้าวกินข้าวก็ตำกระปูเมื่อเช้านี่
หึฮะ
โอ้ยแม่
ใช้
แม่ อยากบ่เบิ่งข่อยสิแกะ เบิ่งแม่แกะให้เด้อ แกะให้เด้อลูกเด้อ อื้อ เอ้าอีหล่าถูก่อนถูก่อน ถูก่อนลูกถูก่อน <laughs> นี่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 
ถูเด้ถูถูแบบนี้ถูงามๆถู
ถู เอ
หยาอ่ะ
อสั่นล่ะเอ้า เอ้าอืม อืม
ฮะ
จะว่าอยากบ่จักใส่เต้าให้ลูก
กินบ่
คันเพิ่นบ่ทันอยากก็บ่ให้กิน
กิน
เออเออ เออ น้อยๆน้อยคักน้อยแน่เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยแข้งขานี่
มาสิเฮ็ดให้มา <laughs>
โอ้ยเอาลุกยืนลุกยืน ลุกอึบ ย่างบัดนี้ฮะบัดบ่จะลุกก็ได้ แก้มนี่นะแตก ถึงขี้เจ็บชับ
เจ็บบ่ <laughs>
อืม
กินบ่
อืม
ตบมือกันค่ะสิกิน ตบมือกันตบมือไปเลย
<laughs> ถู <laughs> ทางโรงเรียนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่บ่
เอา แล้วแล้ว
อ๋อแล้วแล้วเพิ่นคือมาสองคนน่ะ
เอาแต่เพราะว่า สามสองคนสามคนนั้นเพิ่นยังคาเวียกอยู่
อ๋อ
พอก็เลยมาเอานี่ก่อน
อืมมาก่อนเนาะ
โดย
อืมๆนอนลงลูกนอนกินนะ เอาเอาให้ลูกนอนกินนอนเด้อเบิ่งไปนอนหม้อไรอยู่ในหัวซักลงคือเช้านี่อีก
นอนกินป่ะ
นอนลง อ่าเป็นคนเป็นคำพูดแน่
อืม
อืมจั่งซั้นล่ะ เบิดบ่มื้อละแพ็ค
บ่หมดเพิ่นกินข้าวแล้ว
อืมอืมเอาข้าวให้กินพยายามป้อนข้าว มันจั่งอันบ่อันนั้นปานใด
อารมณ์ตึง ตึง
<laughs> บ่ต้องใส่ขุดเตาแล้วล่ะติ อืมแล้วแล้วบัดนี้
โดย
อืมคนไป <laughs> เราไปจอบเตาแล้วมีแต่ตัดฟืนได้บัดนี้เนาะ
โดย
ตัดฟืนเขาบัดนี้เฮ็ดแนวใดสิกุ้มครอบกุ้มครัวเฮ็ดเอาเฮือนนำซานอืมเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้แล้วก็พัฒนาตัวเองแนวใดมันสิกุ้มสิหุ้มลูกเต้า
โดย
อืม
อ่ะตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะนาวนะอืมตุ้มตุ้มอืมตุ้มได้
โอ้คิดวางแผนไว้สิเฮ็ดหยังเออมีคิดแต่หาแหย่ไข่มดแดงบ่พัฒนาจักเทื่อใด <laughs> เออต้องคิดหาแนวใหม่นำ
โดย
อืมกะว่าเออสิเฮ็ดหยังดีว้าเฮ็ดขายกับข้าวกับน้ำบ่สิเล็กๆน้อยๆเลาะขายบ่
บางทีก็อันนี้เฮ็ดอิหยังอืมทางประตูนั้นว่าเพิ่นสิอันนั้นอยากไถบ่อนนี้นี่แล้วอ่ะเขาสิมาปลูกอ้อย แล้วก็ให้ดูแลสวนอ้อยอิหยังนี่แหละ
โอ้เขาเช่าเลาบ่หรือว่าจั่งใดเขาสิเช่าที่พ่อเฒ่า
แม่น แม่นแล้วก็พอดีสิเช่าที่แล้วก็บัดนี้ได้เงินอิหยังมาหั้นแล้วสิให้พ่อตู้หั้นแล้วก็บัดนี้สิให้จ้างจ้างเฮ็ดรั้วอิหยังหั้นสิไถอิหยังหั้นสมมุติว่าเฮกตาร์หนึ่งเท่าใด
อื
เฮกตาร์หนึ่งสิบล้านบ่หรือว่าซาวล้านว่าซี้เพิ่นว่า
ม อื มอืมๆๆเพิ่นสิคนเช่าที่เลาปลูกอ้อย
โดย
แล้วเพิ่นสิเอาคนดูแลอ่าแล้วเราสิได้ดูแลให้อยู่บ่ล่ะเขาสิเอาเราอยู่บ่
ก็มีแต่ว่าเราดูแลแบบย้านแต่งัวอิหยังเข้าซื่อๆหั้นนะ
อืมเขา
ย้านงัวย้านแบ้เข้า
อ๋อมันก็ดูแลทุกอย่างหั้นแหละก็เฮ็ดไปเพิ่นให้เงินเดือนบ่เลาเว้า
แล้วก็ ก็แบบว่าเพิ่นมาปลูกให้แล้วให้เราดูแลบัดนั้นเพิ่นก็มา
โอ้บัดขายแล้วปันกัน
แม่น
อ๋อ
เพิ่นเป็นคนมาปลูกเอง
เพิ่นลงทุน
แม่นเพิ่นลงทุน
เราออกแรงขายได้เท่าใดแล้วแบ่งกัน
แม่น
โอ้ๆแบบซี้ก็พ่อตู้เลาเว้าเรื่องบ่ใด
มื้อมื้อเช้านี้เพิ่นมาเบิ่งอยู่ที่ว่าเพิ่นสิไถเพิ่นมาเบิ่ง้
โอ
เพิ่นสิไถแต่พู้นแต่โรงเรียนพู้นไปฮอดพู้นเลย
อ๋อ
แล้วก็ลงพู้น
อ๋อๆแล้วเพิ่นให้เบิ่งเบิ่งนำกัน
เพิ่นว่า แล้วเบิ่งนำกัน
เจ้าก็สิเบิ่งนำกัน
ให้เบิ่งนำกัน
โอ้แล้วพ่อตู้ให้เบิ่งแหละเขาสิปันให้เรา
โดย
อ๋อ
บัดนั้นเราได้เท่าใดก็ว่ากันไปแล้วว่าให้เบิ่งรักษาช่วยกันว่าซี้
อือๆ อื มให้เบิ่งให้แยงสวน
โดย
อืมๆๆก็เข้าท่าอยู่พี่น้องเราบ่ได้ลงทุนทุกอย่างแม่นเขาลงเบิดเรามีแต่เบิ่ง
โดย
อ่าบัดตัดขายเด้ซะบัดนี้
ตัดขายก็เพิ่นตัดเองอิหยังเอง
โอ
เพิ่นเป็นคนมาแกะเองแม่น
้เพิ่นจ้างคนเอง เพิ่นจ้างเองเรามีแต่เบิ่ง
มีแต่ว่าตอนที่ว่าเพิ่นมาไถมาหยังเนี่ยเพิ่นก็คนมาเองลำอ้อยอิหยังเพิ่นปลูกเพิ่นเองมีแต่ว่าเรา
อื มเราท่าเบิ่ง
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่นี่เด้เพิ่นไปอยู่บ้านอื่นแล้วเพิ่นมาเช่าอยู่นี่บัดนี้
อื
พอฮอดยามตัดเพิ่นก็สิมาตัด
ม เพิ่นเช่าแนวใดอันนี้พ่อตู้ให้เช่าแบบใดอันนี้
ก็เพิ่นว่าเฮกตาร์หนึ่งเฮกตาร์หนึ่งสี่ล้าน
เช่านะ
แม่นเฮกตาร์หนึ่ง
ต่อปี
ต่อปีนี่แหละเฮกตาร์หนึ่งหั่นต่อปีหั่นสี่ล้านแล้วก็
อื ม อืมๆๆ
ดินเจ้ามันเกี่ยสิมี
มีจักเอกตา
แม่น
อืมๆโอ้
บัดนี้
ถือว่าเพิ่นก็ สิมาลงทุนแบบนี้ก็ป๊าโธ่อืมถ้าถูกอ้อยบ่งามก็จักสิจั่งใดแหล้วเนาะ
โดย
อืมๆอะนี่แหละเพิ่นพวกเอ่อ นั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยพวกหัวการค้าเพิ่นเนาะ
แม่น
อาๆผู้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นอยากแบ่งปันปลูกแล้วให้เราดูแล
โดย
บัดขายแล้วแบ่งกันแบบคนทางเหนือปลูกมันน่ะนะพี่น้องเอ้ยปลูกมันเป็นที่ของเขาขุดออกมาขายแล้วแบ่งกันเราเป็นเจ้าของที่นี่ถ้ารับเงินอ่าจั่งซี้ก็แม่นได้สมมุติได้สิบล้านสิก็ปันครึ่งกันสิบ่
โดย แม่น
อืม
แต่ว่าทางพ่อตู้ว่าพังเบิ่งก่อนเขาว่า
อืมอืม
พอดีเพิ่นมาเบิ่งแล้วมื้อเช้านี้
อืมๆ
สองคน
แต่หั้นยังบ่ได้ลงตัวกัน
แม่นเพราะว่าเพิ่นหาก็ติดต่อมามื้อนี้
อ๋อ อื
ก็เลยว่าพังเบิ่งก่อนแล้วว่าสิว่าจั่งใดก็เดี๋ยวพังเบิ่งมื้อแลงพู้นแหละล่ะว่า
ม อื อๆๆๆ อื
จั่งสิได้รู้
มอืมๆบ่แลงก่อนติล่ะว่าติ
โดย
อาๆๆอะก็ถือว่าดีแล้วคันว่ามีคนมันอีกอย่างมันก็บ่ได้ไกลเรือนเรา
โดย
ไคดอกทองใสมันมันเลาะ อือ
แม่น
อือมันมันเลาะทองใสค่ะ อา ให้มันพักผ่อนแหน่ให้ไปดุหลาย พักผ่อนไปนำจักหน่อยสร้างมานี่ก็ได้ช่วยเวียกเพิ่นเรือนแล้วก็สบายดอกอยากไปทางใดก็ไปเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด
โดย
ช่วงนี้สร้างมาเฮ็ดเราก็อยู่นำเพิ่นก่อน เราเป็นเจ้าของเรือนเราก็สิหนีปะสร้างบ่ได้
โดย
แม่ก็บ่มาคือกันเดะมายามใดบ่เห็นเจ้าของแม่ก็ บ่มาแหล้ว อืม อันนี้มาแล้วต้องมีเจ้าของเรือนอยู่ต้อนรับหาน้ำหาในให้เพิ่นกินแต่ละมื้อ
โดย
อืม ซอรู้แท้อันนี้ อืม รู้แท้มื้อนี้ขี้มูกย้อยหาแนวมาเช็ดอีกแหน่ อืม
มาลูกมา
อย่าให้กินหลายแนวมันหวานเกินน่ะมันเป็นหวัดเด็กน้อยค่ะ
มาอะมา เงี้ย
แม่นหยัง ฮะ
พอแล้วมานี่เมียนมาแม่เมียนมา
เอาไว้กินอีกเด้อเออนอนลงบัดนี้ฮู้บัดนี้กินอิ่มแล้ว
ไปยังกินอีก อ่ะนอนมานี่ นอนเล่นนี่
นอน
นี่นอนเล่นนี่
ขี้ร้ายแต่ก็โตเด้ตะกี้เพิ่นเอาแต่นมกระป๋องให้กินโลขี้มูกย้อยเฮแซะ มันหวานเกินเด้หั้นน่ะ ตอนนี้ยังไข้ในแบบนึงตอนนี้ ตะกี้ลูกของแม่กินลูกกกนะแต่ยังน้อยประมาณสองสามปีป๊อด ใหญ่ไวซับเฮ็ดคุยอยู่ อ่า
เออเออดูมานี่ เออเออ
<laughs> เออคนเครื่องคนของลงมาเจ้าติ
โดย
เบิ่งลงไปส่องมึงก่อน จะได้เกิบไปลงไปช่องน้ำกันประดาหน่อยไป
ไปละไป ไป ยะ จ้ะเจ็บเจ็บเจ็บ
ไปขึ้นไปเบิ่งก่อนพี่น้อง
เจ็บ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  เจ็บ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 จึง
อืมอืมอืมนี่เด้ อ่ะ
จึง
สร้างเพิ่น เออเก็บลงไปไว้ทางใด
ทางนี้
อืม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 ทำไมเพิ่นมาเฮ็ด เออจังซี่ล่ะสร้างเพิ่นมาเห็นก็มันสะอาดสะอ้านเฮาเองดอก โอเคแห้งหมดแล้วบ่บัดนี้ อ้าเด้อคัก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  เด้อืมเบิ่ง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  เอาเบิ่งสิให้เบิ่งให้น้องเอ้ยผู้ เอาสิให้เบิ่งคักๆนี่เด้ เรือนซานอ่ะ นี่เด้ ทางพื้น อ่ะเด้ เดี๋ยวไปทางน้องเพิ่นเฮ็ดทำความสะอาด อ่ะอันนี้ห้องนี้ ห้องนอนคักปานยังบาดนี้ อืมคักบ่เห็น เบิ่งด้านนอกยังแต่จับเรียมเสาพี่น้องในทางในเนาะว่าแล้วก็คือยังบ่แล้วเหลืออยู่หน่อยนึง นี่เด้เอ้าเบิ่งคักๆพี่น้องว่าคักว่างามส่ำใด เห็นบ่ ว่าจังใดความรู้สึกงามบ่
งาม
งาม
โดย
มีหม่องติอยู่บ่
บ่
บ่มีเลย
โดย
อีหล่าเด้มีหม่องติอยู่บ่ลูก หึ
ใช่
หึ นั่นเด้อย่าให้มาขึ้นมาขี่ให้เด้อ
โดย
อ่ะพี่น้องก็ถือว่าคักแล้ว
จะเออเออเออ
อืมเอาเอาเอาเบิ่ง ปลักฟืนปลักไฟ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม อ่ะ อ่ะมื้อนี้ก็แวะมาหาทางน้องช่วงค่ำๆพี่น้องเอ้ย แม่นยัง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวสบุญสิพาเลาะรอบๆก่อนให้น้องน้ำฝนเอาลูกก่อนเนาะอ่ะสบายด
โดยี โดยสบายดีอ่ะทุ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 ท
ทุกันลูก ทุ อื
ุ
มเอาพาลูกไปนะจ๊ะเดี๋ยวแม่สิเลาะเบิ่งรอบๆเบิ่ง อ่าเบิ่งความงามความสวยก่อนพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งคักๆกัน บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคักแล้วเนาะโอ้สบุญคือบ่ถ่ายให้เบิ่งคักๆแน่ว่าซั่น อ่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆอ่ะสิเลาะรอบเฮือน นี่ละยังไง สิพาเลาะเบิ่ง อันนี้คือด้านข้างนี่ คือสีมัวตาได้มั้ยนี่ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อนรอบๆก่อน เจอผู้ใหญ่เพิ่นโอ้ยสบุญเอ้ยอยากเบิ่งคักๆเลาะให้มันรอบๆอยากเบิ่งว่าซั่น ตามทำตามเพิ่นว่า เพราะว่า นี่เด้ เดี๋ยวทางน้องเพิ่นเก็บไม้ก็ระวังเด้นี่ ปวกเด้นี่เวลากองไม้ไว้นี่อืมมันสิมักมีปวกเด้ อืมจักจั่งใดบุกองใส่ก็มีปวก ฝนเอ้ยสังเกตเด้อเวลาเฮาไว้หรือเวลาเฮาเอาออกมันอยากมีปวก พยายามอย่าไว้ข้างเฮือนหลาย อืมอย่าไว้คุ้งเฮือนหลาย อ่ะนี่เด้ อ่ะลำเบิ่งก่อน อืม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  นี่เด้เอาเบิ่งคักๆบาดนี้ นี่เด้ นะจากในคลิปนี้สบุญก็ขอเบรกก่อนพี่น้องเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอมกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบใจหลายๆเบิดทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเนาะไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำบายดี